อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ทำกับข้าวเย็นกันนะครับ วันนี้ผมจะผัดวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นผัด กระเทียมกระเทียมโทนนะครับกระเทียมดองนะครับแล้วก็ใส่ผักกระเฉดนะครับแล้วก็ผัดไข่ด้วยนะครับนี่ทำง่ายๆนะครับทำไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันนะครับทำยังไงครับพอ เราตั้งน้ำมันนะครับใส่กระทะพอร้อนนะครับ ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนะครับบางคนก็สับนะครับแต่ผมก็ชอบใส่กระเทียมที่มันเป็นหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเพราะกัดแล้วมันรู้สึกมี texture ดีนะครับ นะครับพอเจียวกระเทียมสักพักนึงมันมีหอมมีกลิ่นหอมนะครับเราก็เตะตอกไข่มาไปเลยครับเจียวไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวดูกันต่อครับพอน้ำมันมันเริ่มร้อนนะครับนี่ตอกไข่มาไปเลยครับ นะครับ ยีก่อนนะครับ อ่ะ ตอกไข่ไปก่อนนะครับให้ไข่มันเริ่ม มันเริ่มสุกก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าใส่ตอกตอนที่ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับมันจะมันจะเหมือนกับ มันจะทำให้วุ้นเส้นเละครับนะครับเดี๋ยวเจียวไข่ก่อนนะครับเจียวให้มัน ให้มันเริ่มสุกก่อนสักพักหนึ่งค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ พอเจียวไข่แล้วมันเริ่มเหลืองนะครับเราใส่อะไรไปครับใส่วุ้นเส้นไปเลย เราใส่วุ้นเส้นไปก่อนก่อนนะครับผัดก่อนนะครับ ผัดวุ้นเส้นนี่นะครับทีนี้ก็เปิดไฟเบาได้นะครับไม่กลางๆนะครับไม่ต้องไฟแรงมากนะครับค่อยผัดไปนะครับนี่ปรุงรสนะครับเราใส่อะไรครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองจีนนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ แล้วก็ ใส่พริกไทยนะครับ นิดนึง ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลสักปลายช้อนนะครับอย่าเยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับอ่ะ เพราะวุ้นเส้นเราไม่เยอะนะครับ นี้ เราผัดไปนะครับนี่ใส่เราไปอะไรลงไปครับ นี่เราใส่ น้ำกระเทียม กระเทียมกระเทียมดองของเรานะครับกระเทียมโทนนะครับใครมีกระเทียมดองใส่กระเทียมดองนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่นะครับใส่น้ำไปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ผัดนะครับ พอจะขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ผักกระเฉดลงไปเลยก็เสร็จแล้วได้ทานได้แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ทีนี้เราผัดใกล้สุกนะครับทีนี้เราใส่อะไรไปครับ ใส่นี่ครับ ชะอมเลยใส่ลงไปเลยนะครับ นี่เราเหลือนิดหน่อยนะครับ ใส่หมดเลยก็ได้ครับ นี่ ผมล้างไว้แล้วล้างถุงไว้แล้วนะครับก็ใส่หมดเลยก็ได้ครับ หอมดีอร่อยดีนะครับ นี่อ่ะโอเค ใส่หมดเลย นี่ครับ แล้วก็ทีนี้ก็ พอผัดขึ้นมาให้มันสะดุ้งสะดุ้งไฟหน่อยก็ รวนๆให้มันมีกลิ่นสุกๆหน่อยก็พอแล้วครับนะครับ นี้ก็ทานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ทานยังมาจัดจานการทานกันนะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ง่ายๆ อร่อยง่ายนะครับ ก็ วุ้นเส้นนะครับ ผัด ชะอมใส่กระเทียมดองนะครับ ผัดแล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะครับ ทำไม่ยากนะครับ ลองกินดูนะครับ บ๊ายบาย ขอทานก่อนครับ